โล้นพิมพ์กลางนะครับโล้นพิมพ์กลาง เดี๋ยวผมให้ดูนะพี่ชายนะจุดซื้อใช่ไหมครับจุดซื้อนะ จุดซื้อเราจะซื้อโฟกัสในจุดที่ เอาโฟกัสในจุดหลักก่อนดีกว่านะพี่นะ ถ้าเป็นปากจุดเนี่ยเห็นไหม ปากจุดใช่ไหมครับปากเขาเรียกปากติดเนี่ยขีดก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกกันนะบางทีเขาเรียกเยอะ มันจะมีเม็ดหนึ่งปรากฏอยู่ตรงนี้นะพี่ชายนะ ครับ แล้วก็ จะมี จุดนี้นะพี่ชายนะเห็นไหมมันจะมีเม็ดหนึ่งขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะครับ แต่พวกสามเหลี่ยมพวกนี้ต้องคมๆนิดนึงนะไม่ใช่คมแบบ เน้นแบบลงลึกเลยนะมันต้องเป็นมิติของการคมพวกนี้ด้วยนะพี่นะเดี๋ยวนี้ตัวเก๊มันออกมาแล้วไง ตัวเก๊นี่มันคมเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ มันคมเหมือนกันแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่ามันยังโลหะมันยังไม่ได้เฉยนะพี่นะเราต้องเน้นเนี่ย เราเน้นออกเหลืองๆโทนเหลืองๆนี่ได้เปรียบนะพี่ชายนะ ครับ นะ นี่นะเดี๋ยวผมมีโล้นอยู่ประมาณสัก 2-3 ต้นนะ โล้นกลาง โล้นกลาง เห็นไหม ถ้าเป็นปากขีดนะ นี่นะพี่ชายนะเห็นไหม จะมีเม็ดหนึ่งในช่วงนี้ เห็นไหมเม็ดก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมในช่วงนี้นะ แล้วก็เราก็หันหลังมานะ เห็นไหมในช่วงนี้นะพี่ชายนะ นี่นะเป็นเม็ดวงกลมอยู่ในช่วงนี้นะ เห็นไหมในช่วงนี้ก็จะมีเม็ดหนึ่งนะกระดาษมันสึกแล้วนะตัวเนี้ย เขาใช้มาเนี่ยเจ้าของเก่าน่าจะใช้มานานพอสมควรนะตัวนี้ เห็นไหมพี่นะ แต่ต้องเอาเน้นแบบทองเหลืองแบบให้ถ้าเน้นได้นะพี่ชายนะให้เน้นเอาออกทองเหลืองแก่ๆแบบนี้ ตัวนี้อ่อนไปนิดนึงนะแต่ว่าก็โอเคแท้เหมือนกันนะพี่ชายนะ เห็นไหม นะครับ โทนดินเนี่ยผมจะให้อยากได้เน้นให้คุณเน้นแบบนี้ตัวแบบนี้ เน้นออกโทนแบบนี้ แดงแบบนี้เลยยิ่งดีนะพี่ชายนะ โทนดินนะ ครับ นี่เหมือนตัวโล้นเล็กนะโทนดินเนี่ยผมจะให้เน้นแบบนี้ได้เปรียบเลยนะพี่ชายนะนี่แบบนี้พวกนี้ ถ้าโทนดินนี่เขาจะมีหลายโทนอยู่แต่นะครับ โทนดินเขานะ ตัวนี้สวยยิบเลยนะ สวัสดีพี่ๆทั้ง290ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ผมก็มานั่งเล่นๆเฉยๆนะพี่นะ ครับ ส่วนมาก ใครอยากได้อะไรก็บอกได้เลยนะพี่นะ นี่อีกตัวหนึ่งนะ นี่พระชัยผมนะ พระชัยผมโอ้โห พระชัยตอนนี้เหลืออยู่2ตนนะ อยู่นานเลยนะตอน <laughs> คู่นี้ไม่ใช่นานธรรมดานะนานเลยนะครับ ก็ชอบด้วยไงประเด็นนั้นนะครับ ซื้อมาเพื่อความชอบนะพี่ชายนะ นี่มาตัวนี้ดีกว่า นะครับ อีงั่งนะครับ อีงั่งนี่ก็ตัวนี้จะสวยกว่านะ นี่นะ เห็นไหม ตัวนี้จะสวยกว่านิดนึงนะเห็นไหม มันจะอมเหลืองไง ตัวนี้มันออกวาวๆสวยๆนะ ตัวนี้มันจะยังไม่อมเหลืองสักเท่าไหร่นะเห็นไหม แต่ตัวนี้ดินมันเต็ม ที่คุยนะฮะดินมันเต็ม แต่ตรงนี้เขานำไปใช้แล้วนะดินสมัย ไม่ใช่สมัยไหนหรอกสมัยนี้แหละ <laughs> บางทีก็เป็นพวกพ่อคงพ่อค้านะนำไปใช้นะครับไปการไปค้าขายไปคุยงานคุยอะไรนะครับ ก็ยังเป็นความเชื่อเล่าต่อๆกันมานะครับงั่งนะครับ นี่นะตัวนี้โอ้โหดินเนี่ยดินเหลืองอะไรตอนนี้อุดเทียนไว้แล้วนะวันนี้ จากพูดหลายไลน์นะว่าจะไปอุดเทียนก็ลืมไปลืมมานะครับแต่ตัวนี้นะ เพื่อนๆนะ ตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะนี่ห่วงเขาเนี่ยเหลืออยู่นิดนึงนะ นี่นะห่วงแต่ว่าก็โอเคนะห่วงมันเหลือนะเห็นไหม เห็นไหม ก็ยังโอเคนะเดี๋ยว นี่ มันก็ยังเหลือแหละนะเพื่อนๆนะเพราะว่าคนเก่าเขาแฝนมานานนะครับใครถูกใจองค์ไหนก็ทักใน ID ด้านล่างได้เลยนะพี่ชายนะ คู่กันนี่โอ้โห พี่เอ้ย คู่นี้นะ กิ่งทองใบหยก <laughs> นะพี่นะยิ่งกว่ากิ่งทองอีก นะครับ สวยนะพี่นะ สวยๆอย่างเงี้ยนี่คัดแบบสวยๆนะ ไปไหนเนาะ ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับตัวนี้ ติดจองไว้นะครับ ติดจองไว้ แต่ตัวเล็กเยอะอยู่นะ นี่ นะครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง300ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ใครถูกใจองค์ไหนก็จัดได้เลยนะพี่นะงั่งอยู่ในสายเมตตามหานิยมนะพี่นะ ตอนนี้ราคาวิ่งนะพี่นะโอ้โห บางวันก็ กัดฟันสู้กันตอนนี้ก็ <laughs> ไอ้นี่แล้ว เพราะว่างั่งนี่ก็สร้างในจำนวนจำกัดนะพี่นะไม่ได้สร้างเยอะมากมายนะพี่นะ นะครับ พิมพ์หนึ่งผมว่าไม่เกิน 400-500 องค์นะพี่นะต่อพิมพ์นะ มีประมาณ40พิมพ์นะพี่นะ40กว่าพิมพ์นะพี่ นะครับ อาจจะสร้างไม่ถึงนะพี่นะแต่ละพิมพ์ บางพิมพ์นี่ผมจับไม่กี่องค์เองนะพี่นะบางพิมพ์พวก อื่นๆอย่างเงี้ยส่วนมากผมจะจับแต่พิมพ์พวกพิมพ์เนี้ย พิมพ์นี้เยอะมากกว่า นะครับ นี่นะ สี่ตัวนี้จัดไปเลยนะพี่ชายนะ ทั้ง192ท่านนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะ ตอนนี้นะ จัดได้เลย ตัวนี้เอาไปล้างมานะ เอาไปล้างมายังไม่คืนชีพเลยนะ <laughs> ยังไม่คืนเลยนะเนี่ยต้องเอาไปใช้ก่อนสักวันสองวันนะแต่ว่าช่วงนี้ผมไปใช้ตัวพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งอยู่นะครับ พิมพ์ไอ้ข้าวหลามตัดนี่อยู่นะครับ นี่นะ พิมพ์ที่ผมใช้เป็นประจำในช่วงนี้วันนี้นะ บางวันนี่สวยกว่านี้นะพี่ชายนะสวยอมเหลืองมาก นะครับ งั่งนี่บางวันก็สวยสวยนะ นี่นะ ใช้ตัวนี้อยู่ ตัวนี้เอาออกไปเลยนะในช่วงนี้นะเพราะว่า นำไปใช้บ่อยใส่กระเป๋ากางเกงไง นะพี่ๆนะ มันทิ่มขาตัวเองนะ <laughs> อันทิ่มขาตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโอ้โห สุดนะพี่ชายนะสุด นะครับ ใครอยากได้ก็ต้องจัดนะพี่นะทั้ง252ท่านนะพี่นะ ทักใน ID เอกปา999992ตัวนะพี่นะ ได้เลย นะครับ พิมพ์นี้น่าจะมีหลายตนอยู่นะ ครับ มีหลายตนอยู่นะ ตัวนี้ไม่สวยนะไม่สวยเดี๋ยวผมเก็บวางไว้ข้างๆก่อน นะ วับวับวับ หรือว่าใครอยากนำพิมพ์นี้ไปใช้นะเอ๊ะทำไมไฟมันมืด ได้ไหมแอดมิน คิดว่าลืมจ่ายค่าไฟนี่ <laughs> นะพี่นะมืดไหม ผมว่ามันมืดยังไงไม่รู้ตอนนี้ อ่ะ พอดีเอา อีกตัวหนึ่งไป ซ่อมแซมมานะเนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นนะเดี๋ยวนะ หาจุดโฟกัสก่อนซึ่งนิดนึง นะครับ ตัวนี้เพิ่งเอาไปอุดเทียนมานะเพื่อนๆนะ จาก ไอ้นี่นิดนึงนะในช่วงนี้ นะครับ จากชำรุดในช่วงนี้เยอะหน่อยนะในช่วงพวกนี้นะครับ ก็ตกแต่งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะดู ดีขึ้นนิดนะครับเพื่อนๆ นะครับดูดีขึ้นนิด นะครับ